สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆชาวใน YouTube นะครับ หรือจะกดแชร์หรือไปทั่วโลกนะฮะก็วันนี้คุงนะครับ มารีวิวตัว Toyota Prerunner Revo หรือ Revo Prerunner นั่นแหละ ตัวที่เห็นอยู่นี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ ก็เป็นปรับเปลี่ยนมาเลยจากตัวเดิมก็คือไฟหน้าไฟท้าย แล้วก็กระจกครอบมองข้างจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ในส่วนด้านหน้าจะเป็นโครเมียมตัด piano black สีดำโลโก้ขนาดใหญ่โตโยต้า ตัวนี้ยังมีเครื่องยนต์อยู่ 2 ขนาดจะเป็น 2.4 กับ 2.8 มี 2.4 ขับ 4 2.4 ขับ 2 2.8 ขับ 4 2.8 ขับ 2 ก็มีให้เลือกสรร ราคาเริ่มต้นตัวนี้สีขาวแบบสีขาวก็อยู่ที่ 817,000 สำหรับสีเมทัลลิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามที่เป็นเมทัลลิกที่มันไม่ใช่สีขาว ล้วนนะ ก็จะอยู่ที่ 824,000 แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ยจะมีให้เลือกเฉพาะตัว Prerunner High เรามาดูส่วนของด้านข้าง ด้านข้างมีอะไรมาบ้าง ด้านข้างเลยที่เราสังเกตเห็นล้อนะครับ จะเป็นขนาด 265 65 R17 เป็นล้อแม็ก นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นตัวที่เป็นกระจกข้างครอบโครเมียม มาพร้อมกับไฟ LED ระบุสัญลักษณ์ลักษณ์รีโว แล้วก็ในส่วนของมือจับด้านข้างก็จะเป็นแบบโครเมียม เรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างว่าตัว Entry นะครับ มันมีอะไรที่ แตกต่างกับตัว ยังไงกันบ้างสำหรับตัวเริ่มต้น Entry เนี่ยจะเป็นแบบผ้าทั้งคู่หน้าแล้วก็เบาะหลัง คอนโซลตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าพลาสติกแข็งแล้วกัน แล้วก็หลาย ๆ อย่าง ตัวนี้มาพร้อมกับมือจับด้วยนะ เวลาขึ้นก็ขึ้นง่ายนะครับ เวลาเราขึ้นใช่ไหมขึ้นตรงนี้จับตรงนี้ขึ้นไป อันนี้ง่ายแล้วนะ แล้วก็กระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้ฝั่งคนขับคนเดียว แล้วในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังมีไหมสำหรับตัวที่เป็นมือจับ มี เหมือนกัน เหมาะสำหรับสายลุย แล้วก็ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินก็จะอยู่ตำแหน่งด้านล่างเวลาเรายกเบาะขึ้น หา เปิดยังไงด้านตรงนี้ไม่มีอยู่ข้างล่างฮะ ยกขึ้น แล้วก็สมมติถ้าเราล็อกก็จะมีตรงเนี้ยตรงนี้ฮะ ตรงใต้เบาะไว้ล็อกให้อยู่ตัวนี้ล็อกเข้าไปปุ๊บใช้ได้ละ โอเค แล้วก็ safety belt แล้วก็ตรงที่เป็นล็อกไม่ให้เด็กเปิดจากด้านใน ตัวนี้สำคัญนะ เพราะว่าถ้ามีเด็กเล็ก นั่งข้างหลังเนี่ยโอกาสเด็กเปิดอะมีสูงแต่ว่าโตโยต้าก็มีให้แล้วก็ด้านหน้าผมลืมบอกไปว่ามีตรงที่เป็น ล็อกแอร์แบ็กด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะใช้คาร์ซีทเราดูในส่วนของถังน้ำมันกันบ้างถังน้ำมันเนี่ย รองรับเริ่มต้นตั้งแต่ B20 ขึ้นไปจนถึง High Diesel Premium แล้วก็ในส่วนของช่วงระบบช่วงล่างก็จะเป็น Super Flex Suspension คือมันมีความแตกต่างยังไงกับค่ายอื่นเนาะก็เวลาเราเจอเนินหรือลูกระนาดอะไรก็ตามเนี้ยหรือเป็นพื้นที่ขรุขระ ระบบช่วงล่างเนี่ยจะคือมันจะแบบองศามันจะเหมือน SUV ครับมันให้ความนุ่มนวล มากขึ้นกว่ารถกระบะทั่วไปเพราะว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยจะแบบ กระเด้งกระดอนกระโดดกระดิ่งกระดุ้งกระดังใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันก็คือจะกระเด้งกระดอนกระดิ่งกระดึงกระดังน้อยลงไป แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายมีอะไรบ้างด้านท้ายจะมีไฟเบรกอยู่3จุด เป็นแบบ LED แต่ยังไม่ฟูนะ ไฟถอยกับไฟตรงนี้ยังเป็นไฟหลอดปกติธรรมดา นะครับแต่ตรงไฟเบรกตรงกลางก็จะเป็นแบบ LED ละ มือจับโครเมียม กันชนท้ายสีดำตัดโครเมียม แล้วก็ คือต้องบอกว่ากระบะหลังนะครับ สำหรับ4ประตูเนาะก็ยังสามารถขนของได้อยู่ เพราะว่า ขนาดยังมีขนาดใหญ่อยู่นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าสามารถซื้อออปชันเพิ่มเติมได้หรือว่าจะเป็นทำเป็นของแถมก็ได้คือระบบช่วยพันแรงท้าย นะก็สะดวกสบายเวลาเราเปิดหรือปิดฝาท้ายกระบะ แล้วก็ดูในส่วนของกระบะตัวนี้นะครับแน่นอนเลย มันไม่ใช่ชุดปะอุปกรณ์ฉุกเฉินแน่นอนมันจะเป็น ล้อ ตัวนี้ถามว่าเป็นล้อกระทะไหมไม่ใช่ล้อกระทะนะครับเป็นล้อแม็กลายเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ตัวที่นะครับก็ยังไม่มีกล้องถอยหลังกล้องมองเวลาเราถอยหลังเนาะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างกระจกหลังนะ มีแบบไล่ฝ้า ทัศนวิสัยก็โอเคอยู่นะฮะเวลาเราขับขี่จริงๆอ่ะแต่ถามว่าถ้าทัศนวิสัยจากขับขี่ด้านหน้าเลยเนี่ยก็ เยี่ยม ขนาดใหญ่เสา A เสา C ไม่บัง หรือกระจกมองข้างก็มีขนาดใหญ่เรามาดูในส่วนของประตูด้านข้างประตูด้านข้างเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งเลยระบบควบคุมกระจก 4 บาน ระบบล็อกรถเปิดรถระบบล็อกตรงที่เป็นกระจก window นะครับไม่ให้เปิดยกเว้นฝั่งคนขับคนเดียวนะแล้วก็พับเปิดปิดหูกระจกด้านข้างตัวนี้ยังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการอัตโนมัติก็สามารถซื้อติดตั้งเพิ่มได้แล้วก็ปุ่มด้านข้างตรงนี้จะเป็นแบบปุ่มปรับองศา กระจกมองข้างแบบจอยสติ๊กนะ โยกโยกอย่าโยกเล่นเยอะอย่าโยกหนักนะฮะสำหรับลูกค้าที่ มือแรงหนักนะฮะก็เบาๆนิดนึงกับมันว่าโอเคเวลาขึ้น นะครับผม เรามาดูตรงนี้มันมีตำแหน่งอะไรกันบ้างหนึ่งเลยตรงนี้ด้านข้างนะครับด้านชิดที่ตรงประตูจะเป็นส่วนของฝาถังน้ำมัน กระโปรงหน้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบ jackknife key นะก็คือเสียบเข้าไป ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า jackknife key เนี่ยมาพร้อมกับระบบ Thief ก็คือสัญญาณการขโมย แล้วก็ตัวมีก็เป็นเหมือนกันแต่ถ้าเป็นตัว high แล้วนะจะเป็นแบบ push start ละ เรามาดูส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยเป็นอะไรแบบ เทียบเฮ้ยมันกระชับมือนะสำหรับขับกระบะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ควบคุมมัลติมีเดียจอกลางก็ตำแหน่งนี้ได้เลยแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นแบบ TFT ก็คือควบคุมตรงนี้ หน้าจอเรือนไมล์ตรงกลางเขาเรียกว่าค่าแสดงมาตรวัด แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งเวลาเราต่อกับ Apple CarPlay นะครับ Auto Android หรือเราต่อบลูทูธก็สามารถรับสายวางสายได้ละ นี่ตัวนี้แล้วก็ลำโพงก็อยู่ในนี้แหละฮะเวลาลำโพงมันดังมันก็ดังหมดนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ แล้วตรงได้ตรงตัดตรงกลางนะครับก็คือกระจกยังเป็นแบบกระจกธรรมดาอยู่ ยัน Hilux Revo Rocco ก็ยังเป็นแบบตัดแสง อัตโนมืออยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ใช่อาศัยอัตโนมัตินะฮะสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ตำแหน่งนี้ยังไม่มีกระจก แล้วก็ตรงตำแหน่งนี้นะครับก็มีกระจกมาละนะฮะ กระจกไว้ส่องไว้ตกแต่งไว้อะไรพวกนี้ก็ทำได้แล้วก็ไฟส่องสว่างแผนที่ตอนกลางคืนก็มีพร้อม กล่องเก็บอุปกรณ์กล่องเก็บของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกก็แล้วแต่ลูกค้าแล้วครับว่าจะเก็บอะไรนะแล้วก็มาดูในส่วนของตำแหน่งตรงกลางนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งของนาฬิกาไฟฉุกเฉินไฟพามานะแล้วก็ จอแสดงผล LED นะครับทัชสกรีนได้นะ รองรับ Apple CarPlay ที่ผมบอกไปแล้วเวลาที่เราต่อนะฮะแล้วก็ตรงนี้มาแล้วก็เสียบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับจะเป็น เกี่ยวกับระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศ ด้านซ้ายมือก็แบบหมุนเวียนว่าเอาแอร์ส่องตรงไหนแอร์ลงตรงไหนบ้าง ก็มียันดูดกลิ่นออกข้างนอกนะฮะ แล้วก็ระบบไล่ฝ้านะครับ ไล่ฝ้าก็คือไล่ฝ้าหลัง ก็ที่คุณอธิบายไปแล้วก็ปรับแรงลมนะครับ มีตั้งแต่ low ถึง high ควบคุมอุณหภูมิ ดึงนะครับ เอาลมจากข้างนอกหรือให้ระบบหมุนเวียนจากด้านใน แล้วก็ด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ power outlet 12 โวลต์ก็เอามาแปลงกันได้ แล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นที่คุณให้โชว์อยู่เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์จะเป็นแบบ 6 เกียร์นะครับ ดันซ้ายขึ้นขวานะครับ ดันซ้ายขึ้นสุดก็เป็นเกียร์ถอยหลังให้ดังเสียงดังตีด แล้วก็ระบบขับขี่ก็มีอยู่ 3 โหมด Eco Normal Power นะครับ ก็ ให้ความแรงแตกต่างกัน ก็คือตัวเนี้ยถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่แหละ แต่ว่ารอบมันจะสูงขึ้น แล้วก็ อัตราประหยัดน้ำมันก็มันก็จะน้อยลง แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งของเก็บของตรงกลางนะครับ ลึกไหมลึกนะ ใหญ่เลยอะ่ะ สามารถเก็บของได้เยอะแยะเลยครับแต่ว่าถามว่ามี power outlet ไหม ตำแหน่งนี้ไม่มีเนาะ แล้วก็ตำแหน่งของด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็ถ้าไม่ใช่ตัว High หรือ Rocco หรือ GR-Sport ก็ จะไม่มี แอร์ตำแหน่งด้านหลังนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของ ความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยตัวเนี้ย สำหรับตัว เนี้ยนะฮะก็ มีแอร์แบ็กมาให้ นะแล้วก็ อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นตัว Mid เนี่ยมันก็จะมีครบครันมากกว่า Entry ก็ตัวเริ่มต้นต้องเข้าใจนิดนึงนะ แต่ว่าขับขี่ปลอดภัยครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการสนใจที่จะออกรถนะครับ <coughs> ก็จะบอกเลยว่ามีแคมเปญอะไรบ้างสำหรับลูกค้าเก่าโตโยต้านะครับ ก็สามารถใช้ Buy More Buy Easy ได้นะครับ ออกรถอยู่ที่ 3,000 กับ 800 บาท ก็คือค่ามัดจำป้ายแดง 3,000 นะ แล้วก็ ค่าจัดไฟแนนซ์800 บาท ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ออกได้เลย ไม่ต้องใช้เงิน ขนาดแบบ 4-5 หมื่นนะ แต่ว่าก็ผ่อนดาวน์ ก็นิดนึง ก็ต้องเป็นที่ลูกค้ายอมรับได้แล้วก็ไฟแนนซ์อนุมัติ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาก่อนได้ มาคุยกันก่อนได้รายละเอียดเบื้องต้นยังไง ผมแถมทำได้หมดแหละสำหรับดอกเบี้ยปกติเริ่มต้นตัวนี้อยู่ที่ 2.09 สำหรับตัวนี้นะ ก็สามารถทำให้ได้ปรับดาวน์ ปรับดอกเบี้ยนะ ก็เหลือศูนย์เอาไปเลย0% 0%ตลอดกี่เดือนกี่ปีก็ว่ากันไป แต่ว่าก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตกแต่งอุปกรณ์นะครับ หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0%นะครับ เรายังมีทั้งระบบของในส่วนของที่ Toyota Supplier นะครับ ก็มีให้อยู่แล้วว่ายังไงกันบ้าง ก็ รับสนับสนุนเพิ่มเติมไปเลย 30,000 บาท ในส่วนของรุ่นของกระบะ มันจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูง แล้วก็ Altis Yaris Ativ ก็สามารถรับแคมเปญได้ ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์สำหรับกระบะเนี้ยถามว่าได้ไหมอันนี้ไม่ได้นะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นกระบะตัวเตี้ยตัวสูงหรือ 4x4 อันนี้ไม่ได้เลย ก็จะได้ในส่วนของพวก Camry CHR Cross นะครับ ทุกรุ่น นะครับยกเว้นกระบะแล้วก็รถตู้ ที่จะไม่ได้ รถตู้นี่คือรถตู้ทุกรุ่นนะ โอเค ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อคุงมาได้นะครับ เบอร์โทร 097-919-4478 แล้วก็ Line PK อะไร K เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุง ส่งรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ทักทายกันมาได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุงด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้คุงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ